สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนชาว YouTube ครับผม ตอนนี้อยู่ผมลูกพี่ตะดันไถซิ่งนะครับผม มาตัดสับปะรดสดๆนะครับผม นี่ครับ แน่นๆแน่นๆเลยครับผมรกๆทั้งแน่นทั้งรกนะครับผมนี่ครับ ไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมนะครับผม ตัด แบบนี้ไร่ละ500นะครับผม พี่น้องว่าคุ้มไหมครับผม ไร่ละ500นะครับ โอเคก็ ความสูงก็ประมาณสัก เอวนี่แหละครับผม โอเคมาดูกันเลยครับผม ว่าจะได้ประมาณไหนครับผม ครับผมนี่นะครับ พอตัดเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ตัด ในร่องยางเขา7 เมตรนะครับผม7 เมตรก็คือที่จริงแล้วถ้าว่าเป็น ตัดหญ้าเฉยๆก็จะตัดแค่4 รอบนะครับผม แต่ว่าถ้าตัดสับปะรดอย่างนี้จะตัด5 รอบครับผม ก็คือ จะ เสียเวลาเป็น1 รอบแต่ว่าต้องการให้มัน ละเอียดสักหน่อยนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ ผมจะแนะนำวิธีการตัดต้นสับปะรดนะครับผมหนึ่งก็คือใบมีดต้องคมหน่อยนะครับผม ใบมีดต้องคมหน่อยเพราะว่า สับปะรดต้นเขา เนี่ยครับผม ดูครับ น่าจะประมาณสัก เท่าแขนนะครับผมโคน นี่ครับแล้วก็ ใบก็จะเหนียวครับผม นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการตั้งเครื่องตัดหญ้าต้องให้ ด้านหัวที่ว่าอยู่ติดกับล้อหลังนะครับผม คือเวลาตัดต้องให้หัวเชิดๆหน่อยนะครับผม นี่ครับ คือต้องให้หัวเชิดคือ หนึ่ง ความละเอียดก็จะได้เพิ่มมาหน่อยนึงครับผม แล้วก็รถก็จะไม่หนักมากครับ แต่ว่า ถ้าคนไม่เคยตัดก็จะตัดลำบากครับผมตัดคือสับปะรดนี่ กับหญ้าคนละเรื่องครับผมกับหญ้า ตีทางปาล์มเหมือนจะ ตีทางปาล์มง่ายกว่าครับผม นี่ครับ คือว่าตัดสับปะรดอย่างนี้รถ แน่นอนหนึ่งเครื่องตัดหญ้าช้ำสองรถช้ำครับผม แต่ก็มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับผม คือถ้าเราไม่ทำให้เขาอย่างนี้ก็ เขาเอาคนอื่นมาก็คือคนอื่นเขาพอตัดเสร็จ ก็ยังเหลือไถครับผม คือว่าพอตัดเสร็จก็ ทิ้งไปประมาณ1 เดือน แล้วก็ลูกค้าจะฉีด เพื่อให้ฉีดยาเพื่อให้ต้นสับปะรดตายครับผม แล้วก็พอว่าสับปะรดเริ่มใบเริ่มเปื่อยแล้วก็มาไถ3 จานแล้วก็ ไถ7 จานอีกทีนึงครับผมก็คือลูกค้าจะปลูกสับปะรดครับผม ปลูกรอบที่2ครับผมนี้ เนี่ยครับ บรรยากาศยาม เย็นๆริมเขานะครับผมนี่ครับบรรยากาศก็ อยู่ประมาณนี้ครับผม เนี่ยแปลงข้างๆนี้ก็ มีแต่สับปะรดทั้งนั้นนะครับผม ลูกค้าปลูกในสวนยางเล็กทั้งนั้นครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับผม ถ้าชอบไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ครับ ขอบคุณมากผมสวัสดีครับ